Oh, baby, you've been making me crazy.
วันนี้นะคะพี่มาฉีด Filler ใต้ตาที่ P9 Clinic นะคะ วันนี้นะคะเขาบอกว่าจะฉีดให้ฉ่ำให้โบะเอาให้วิ้งสุดๆไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Oh, baby, you've been making me crazy. The way my heart has been racing. I've been feeling you lately, lately.
เข้ามาแล้วนะคะนี่ก็คือห้องฉีดของเรานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะน่ากลัวกว่านี้นะ แต่พอเจอสีก็คือมุ้งมิ้งมากไม่น่ากลัวเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอคุณหมอเข้ามาฉีดแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย เดี๋ยวรอแปะยาชานะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
It was no surprise, no surprise that you caught my eye. Anything you want, just know I got it.
ทายาชาเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าทาปุ๊บไม่เจ็บปั๊บค่ะ เดี๋ยวมารอกัน 20 นาทีค่ะ ครบแล้วค่ะ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้ใต้ตา ไม่รู้สึกเลยค่ะทุกคน เห็นไหมว่าใต้ตาคือดำมาก ลึกมากคือ ถ้าไม่มีเครื่องสำอางคืออยู่ไม่ได้จริงๆจ้า เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าฉีดแล้วมันจะแก้ปัญหาเหล่านี้หายไปได้ไหมเอ่ย ไปดูกันเลย
You've been making me crazy. Wait, my heart has been racing. I've been feeling you lately, lately.
ตอนนี้หมอทำ Filler ใต้ตานะครับ เสร็จไปครึ่งหน้าแล้ว คือครึ่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าด้านที่หมอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าตัวบริเวณด้านซ้ายของคนไข้อะครับ ใต้ตาเนี่ยก็จะสว่างขึ้นตัวร่องหายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งที่ได้ตามมาคือรูปหน้าของด้านซ้ายเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็จะได้รูปขึ้นดูหวานขึ้น โดยใต้ตาก็จะเนียนกริบ
By my side, yeah, yeah.
เออดีอะ ชีวิตดีขึ้นมาเลย ดีกว่าเดิมอีก
ใช่ ดี สำเร็จไปแล้วนะคะกับภารกิจพิชิตใต้ตาดำนะคะ ดูได้เลยนะคะ ไม่ช้ำไม่บวมแถมเต็มสุดๆไปเลยค่ะ คุณหมอนะคะมือนิ่มมากๆค่ะ แถมมีเทคนิคเข็มทู่นะคะ ไม่ทิ้งรอยช้ำใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะสำหรับใครที่กลัวว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่านี่เลยค่ะ คุณหมอให้กล่องนี้กลับบ้านไปด้วยนะคะ สบายใจได้เลยค่ะว่าที่นี่ถูกดีแถมเป็นของแท้แน่นอนค่ะ มาที่นี่กันนะคะ P9 Clinic ค่ะ เย้